ข้อหนึ่งเขาบอกว่าแผ่นโลหะบางมากรูปวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเซนติเมตร นะบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้นะครับนะนำไปลอยในผิวน้ำนะครับนะถ้าแผ่นโลหะนี้ลอยน้ำได้จากผลของแรงดึงผิวเพียงอย่างเดียว ก็แปลว่าไม่มีอะไรครับไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องของแรงลอยตัวถูกไหมครับไม่ได้เคลื่อนที่เข้าไปในของเหลว ก็แปลว่าแรงดึงผิวเนี่ยยังคงอนุภาคของโมเลกุลยังไม่แยกออกจากกันถูกไหม แผ่นโลหะบางก็เลยยังไม่จมลงไปในของเหลว โอเคไหมครับนะจงหาว่าโลหะนี้มีมวลไม่เกินเท่าไหร่ นะมวลไม่เกินเท่าไหร่หมายความว่าอะไรครับมันมีมวลน้อยกว่าเลยนะแรงดึงผิวแน่นอนถ้าเกิดมากกว่าแรงดึงผิวหมายความว่ามันจะจมลงไปในของเหลวถูกไหมครับ ทันไหมเนี่ย ทันนะอ่ะเราได้เรียนกันมาแล้วเนาะอ่ะลองวาดรูปดูครับนักเรียน เขาบอกมีแผ่นโลหะบางนะอ่ะแผ่นโลหะบางนะครับ นี่คือแผ่นโลหะบาง วางอยู่ที่ไหนครับ ลอยอยู่ที่ผิวน้ำอ่ะมันลอยอยู่ที่ผิวน้ำนะแผ่นตัวโลหะบางเองเนี่ยมันมีน้ำหนักด้วยถูกไหมครับมันจึงทำให้ผิวน้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับโค้งถูกไหม รองรับ ทันไหมเนี่ย นะมีการโค้งบุ๋มลงมาแต่ถามว่าโมเลกุลของ ของอะไรครับผิวน้ำเนี่ยมันแยกออกจากกันหรือยัง ยังนะครับนักเรียนโมเลกุลของน้ำเนี่ยยังอยู่นะยังเหนี่ยวรั้งกันอยู่ด้วยอะไรครับด้วยแรงดึงผิวถูกไหม ทันไหมครับถ้าเกิดมันแยกออกจากกันนะก็คือหมายความว่าน้ำหนักของใครครับน้ำหนักที่เกิดจากมันมีน้ำหนักถูกไหมครับตัวนี้มีน้ำหนัก นะ W เท่ากับอะไรครับ W เท่ากับ เอ็ม จี ถ้าเกิดน้ำหนักมันมากกว่าแรงดึงผิวเมื่อไหร่นะนั่นมันก็จะมีแรงดึงผิวอยู่ F ตัวนี้คืออะไรแรงดึงผิวเนาะ แรงตึงผิว หรือแรงดึงผิวก็ได้นะ นะ ตัวเนี้ยถูกไหมครับถ้า F มันมากกว่าแรงดึงผิวมันมากกว่าน้ำหนักเมื่อไหร่มันก็ยังคงสภาพที่ไม่ให้เลยครับ ไม่ให้วัตถุเนี่ยจมลงไปในของเหลว แต่ถ้าเกิดน้ำหนักมันมากเมื่อไหร่นั่นเองครับนะแรงดึงผิวบอกเหนียวรั้งไว้ไม่ไหวแล้วมันก็จะจมลงไปในของเหลวมันก็จะมีแรงอื่นไปทำให้อะไรนะไอ้แผ่นโลหะเนี้ยเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่ง โอเคไหมครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าการที่มันไม่จมเนี่ยเกิดจากแรงดึงผิวเพียงอย่างเดียวเห็นไหมครับ นะมีแรงดึงผิวเพียงอย่างเดียวเลยที่ทำให้วัตถุมันไม่จม นะฉะนั้นมันก็จะมีแรงเข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้คือบริเวณที่เป็นผิวน้ำนะ นะโค้งลักษณะแบบนี้ ถามไหมครับถามว่าวัตถุเคลื่อนที่ไหมครับตอนนี้ วัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ถูกไหมครับนะวัตถุไม่ได้เคลื่อนที่แล้วโจทย์บอกอะไรมาบอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาถูกไหม ตรงนี้ครับนะเส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าเท่าไหร่นะ เจ็ดเซนติเมตร นะหรือมีค่าเท่ากับเจ็ดคูณสิบกำลังอะไรครับ เจ็ดคูณสิบกำลังลบสองเมตรนะ ทันไหมครับ ทันนะวัตถุไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่หมายความว่าซิกมา F ของครูมีค่าไปเลยครับเป็นศูนย์แน่นอน นะซิกมา x ของครูมีค่าเป็นศูนย์แรงของครูก็จะมีอยู่เพียงกี่แรงครับสองแรงถูกไหมครับนะก็จะกลายเป็น F นะลบ mg มีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือ F มีค่าเท่ากับอะไรนั่นเอง F เท่ากับ mg นั่นเอง นะครับนะแล้วโจทย์ต้องการหาต้องการหาอะไรมวลน้อยสุดนะครับนะไม่เกินเท่าไหร่ นะก็คือที่ทำให้แรงดึงผิวเนี่ยมันไม่แยกออกจนกระทั่งโมเลกุลของมันแยกออก โอเคไหมครับนะอ่ะทีนี้เรารู้ว่า F มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นะ F คือแรงดึงผิวถูกไหม แรงดึงผิว หรือแรงตึงผิวก็ได้นะครับ นะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ค่าของความตึงผิว คูณอยู่กับ L ถูกไหมโดยโจทย์บอกค่าความตึงผิวมาให้เห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นิวตันต่อเมตร นะปัญหาคือตอนนี้เราต้องไปดูก่อนว่า L มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะอ่ะไปดู L ซิ L มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะเขาบอกว่า L เป็นโลหะบางรูปวงกลม ก็แปลว่าเวลาเราใช้พื้นที่ที่มันสัมผัสกับของของเหลวเนี่ยก็จะเป็นแค่เส้นรอบวงถูกไหมครับ แล้วก็เป็นเส้นรอบวงแค่วงนอกอย่างเดียวด้วย นะแต่ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าเป็น วงแหวน วงแหวนนี่ก็จะมีเส้นรอบวงเนี่ยทั้งขอบในและขอบนอก นะถ้าเกิดเป็นเส้นลวดเราก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเส้นลวดเนี่ยมีขอบในกับขอบนอกเนี่ยใกล้เคียงกัน เพราะว่าเราก็เลยให้มันมีรัศมีเป็นรัศมีตัวเดียวกัน โอเคไหมครับแต่ตอนเนี้ย เขาบอกว่าเป็นแผ่นโลหะบาง หนาทรงกลมฉะนั้นหมายความว่าเวลาครูจะหาค่า L L ของครูก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับสองพายคูณอยู่กับ R ทันไหม แล้วก็เป็นแค่วงนอกวงเดียวด้วย ทันนะอ่ะครูแทนค่าดูนะครับสองคูณเลยครับ ยี่สิบสองส่วนเลยครับส่วนเจ็ด ทันไหม รัศมีของครูก็ต้องเป็นเจ็ดเลยครับเจ็ดหารสองถูกไหม แล้วก็คูณด้วยสิบยกกำลัง ลบสองมีหน่วยเป็น มีหน่วยมาเป็นเมตรนะ ถูกไหมนะครับพอเราเปลี่ยนมาเป็นเมตรหมดแล้วอ่ะลองตัดซิเลยครับตัดอะไรได้บ้าง สองตัดสองถูกไหมเจ็ดตัดเจ็ดฉะนั้น L ที่เราจะใช้ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองคูณสิบกำลังอะไรครับลบสองมีหน่วยเป็นเมตร อ่านะครับ L ตัวนี้เป็น L ที่เราจะใช้กัน ในสมการ ทันไหมครับ ทันนะอ่ะเราก็เข้าไปแทนเนาะ F ของเรามีค่าเท่ากับแกมมาคูณอยู่กับ L มีค่าเท่ากับ mg เราต้องการตัวอะไรครับมวลอย่างน้อยสุดถูกไหมไม่เกินเท่าไหร่ก็เป็น M มีค่าเท่ากับอะไรครับแกมมา L นะค่าความตึงผิว หารด้วยค่าแรงโน้มถ่วงของโลก อ่าแทนค่าลงไปครับโจทย์บอกมาไหมค่าค่าความตึงผิวอ้าวบอกมาอยู่แล้วครับนักเรียนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์ เลยครับเจ็ดสอง ทันไหมอ้าวแล้วคูณอยู่กับอะไรอ่ะ คูณอยู่กับค่า L L เราได้แล้วคืออะไรครับ ยี่สิบสองคูณสิบกำลังลายลบสองหารด้วยสิบ นะโจทย์ไม่ได้บอกค่า g มาให้เราก็ใช้สิบเลย นะเพื่อความสะดวกของเราอ้าว m เท่าไหร่ครับ M จะออกมามีค่าเท่ากับอ้าวช่วยกันหน่อยสิมีอะไรตัดได้มั่งเนี่ยนักเรียน มีตัดได้ไหม นะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง คูณ ยี่สิบสอง คูณด้วย สิบกำลังลบสอง แล้วก็อะไรนะหารด้วย สิบ นะไม่มีอะไรตัดได้เลย นะก็จัดการเลยนักเรียนครับคูณเลยนะครับเอา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง คูณด้วย ยี่สิบสอง ถูกไหมครับแล้วก็หารด้วย สิบ นะครูย้ายกำลังขึ้นไปได้ไหมเนี่ย นะเอานี้ไปไว้ข้างบนนี่กำลังอะไรกำลังหนึ่งถูกไหมพอมันไปอยู่ข้างบนครูได้กลายเป็นศูนย์จุดอะไรครับ ศูนย์เจ็ดสอง คูณด้วย ยี่สิบสอง นะก็เป็นลบอะไรลบสามถูกไหมอ้าว m เท่ากับเท่าไหร่ครับคูณให้หน่อยเร็ว นะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าแปดอ้าว หนึ่งจุดห้าแปด นะ หนึ่งจุดห้าแปด คูณสิบกำลังอะไรครับ คูณสิบกำลังลบสาม มีหน่วยเป็นอะไรอ่ะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะ นะหรือเราทำเป็นกรัมได้ไหมเนี่ยลบสามอ่ะ ลบสามคือพันหนึ่ง ถูกไหมเจอกับกิโลก็ออกมาเป็นอะไรครับ หนึ่งจุดห้าแปด มีหน่วยเป็นกรัมนั่นเองครับตอบเป็นกรัมก็ได้ นะโจทย์ไม่ได้บอกให้ตอบเป็นอะไรเนาะ นะตอนนี้เราก็ต้องใช้มวลนะครับห้าแปดอะไรด้วยอ่ะ เอาห้าแปดพอนั่นเองครับบางคนบอกห้าแปดสี่ นะครับนะเอาแค่นี้พอสองตำแหน่งพอ นะก็ได้เป็น m มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับคูณสิบกำลังลบสามกิโลกรัมหรือ หนึ่งจุดห้าแปด กรัม นะฉะนั้นมวลของแผ่นโลหะ บางต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้าแปด กรัม